กราบสวัสดีครับป้าตุ๋ยกราบสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ครับคุณแม่
สวัสดี
ะ
ตุ๋ยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณแม่ตุ้ยสวัสดีค่ะ
ยังงวดก่อนนี่ได้146ตรงๆเลยบ่
ตรงเดี๋ยวทั้งสามตัว้
โอ
ข้ามันถ้าสื่อ14 41เนาะ
ครับ
อัน4664บ่ได้บ่หลายตัวดิเท่านั้น
อืม
หัวนี้ก็บอกถูกแล้วบักน้องมา มันบ่ายแม่แล้วพวกมาได้ให้แม่แล้วว่า แม่คือฝันบานดวงตาแล้วมาเฮือนว่าสันมาเฮือนวันนี้แล้วเราว่าเฮือนแล้วเรายืนน้ำรถแล้วนั้นมาว่าหวยเฮือนซะว่าบ่งามแต่ว่ามีสามคน มีสามคนมานำเพิ่นมีนี่นำมีเพิ่นนำ
มานำ หลวงพ่อนั่น
แต่ว่าเขาว่าสิเด็กหน่อยเด็กไงบ่ แต่ว่าสามมันมีอยู่แล้วอยู่เฮือนหันแม่นบ่มากะสามคนบ่ได้มีผู้นางได้มีแต่ผู้ยืนบัดนี้อาจารย์นั่นว่าโอ้ยว่าสันเฮือนบ่งามเฮือนทาสีใหม่เด้อบัดนี้ซื้อสีมาทาให้ใหม่สิให้บ่อามทาใหม่บัดสีมันบ่งามมันรูปแล้วสีเขียวนั่น
ครับ
พระอาจารย์นั่นซื้อสีมาให้ป้าตุ๋ย
อยู่เฮือน
จะให้ท่าบ้านใหม่
ว่าสิซื้อ ระบา ซื้ออันสีมาให้หมออามทาว่าซั่นให้ร้านนั่นได้
แสดงว่า ป้าตุ๋ยมีโชคก็ได้นี่
คนก็มีโชว์ก็บานเนี่ยก็ครับที่ว่า
บาดไม่ซิ่ว
เมซิลนะ146บ่ครับบ้านเลขที่เพิ่น
นี่นะมันสิมา
โอ้งวดก่อนนี่ก็ได้
แต่บ้านเลขที่ 146แมน
146 นี่
ไหลอยู่
บ้านเมซิล
146หรือ 614
นั่นล่ะไหลอยู่
อืม
บ้านหนึ่งแมนแบบเกี่ยวกับบ้านเมซิล
ไหลอยู่
อืม
บ้านเลขที่เรา
หวดอันหวดมันออกอันเจ็ดอหย่าง72นั่นมันเจ็ดอหย่างลางกระไดลอตเตอรี่กระได
โอ
ลอต้เตอรี่ได้ใบนึงลางได้ใบ
โอ้หลายหลายงวดที่นี่ติดต่อกันมานี่
ถือทั้งลอตเตอรี่ปาดถูก
ติดต่อกันมาหลายงวดแล้ว
มันได้เลขท้ายสองตัว <laughs> มันสามหวดจัง
เอา งวดนี้อัน
หวดนี่มันสามอัน
พระมาองค์หนึ่งแล้วก็เณรสามบ่ครับรวมกัน
นี่สองสามกับเพิ่น
โอ้เณรสอง โอ้ครับครับครับ
สามโหนี่สอง
มันก็มีเลขบานอยู่สามพอแห้งแล้ว
บ้านเลขที่ตัวไหนครับ
163
บ้านเลขที่163เขียนไว้นะครับเอ็ดมิน
โอ้
ไม่ที163 ของ
นี่สองพระหนึ่ง
มันก็มาสามแล้วเนาะ
ครับ
มาน้ำเพิ่นเพิ่นก็มาว่ามีผู้รังเนาะไม่แต่ผู้ยืนมาแล้วแนมขึ้นทั้งเฮือน
ครับ
แน่จะกี่เลขบานมันติดอยู่หันบัดนี้เลยเอาออกมาหนทาง
อ๋อ
อันยามเขามาส่งของน่ะเขาจังหูจัก
โอ้ผมแจ้ง
ครับ
เขาเอาเข้าในตู้หันบัดนี้ไอ้จอยมันถือมาเฮ็ดไปมันเป็นสียามเขามาส่งของน่ะมันบ่เห็นมันฝากเขาจะไว้มันยาก
บ่อย
อืม
อันนี้มาเขากระปอนเข้าตู้หัน
ครับ
บัดนี้แล้วขี่รถมาเนาะขี่มารถกับรถนี่ล่ะรถปิกอัพเฮานี่ล่ะขี่มาแล้วก็มันยืนอยู่แล้วว่าเอ้าเพื่อนหมออามมันคือบ่งามแท้ว่าซั่นอันซื้อสีมาทาใหม่เนาะแม่ตุ้ยว่าซั่นละว่า
อ๋อมันคุยกับป้าตุ๋ยอืม
ให้ซื้อสีเดี๋ยวสิซื้อสีมาให้หมออามทาว่าซั่นละว่า
ครับ
มาพ่นใหม่มันเป็นสีเขียวเนาะเฮือนว่ามันรูปเดี๋ยวสีมันน่ะ ละว่าเจ้าสีแดงบ่ละว่า
อืม ห่วย
เอาเจ้าว่าอย่างสีแดงว่าซั่นมันก็งามตัวละว่าจังสีแล้วก็ขี่รถตอนนั้นออกมาออกไปทางศาลาพุ่นว่า
อืม
เพิ่นจะให้บ้านแม่ตุ้ยเป็นสีแดงบ่ครับเอาสีแดงในท่าโอ้
จักสิเป็นจัง
ผมก็บ้านเลข
เพิ่
ไดล่ะ
ที่
นบอกเลขบ่ครับพระนั่นเพิ่นบอกเลขบ่เพิ่นมานะครับ
บ่มีแต่ว่าเท่านั้นล่ะมีแต่แนมคือแต่เฮือน
บ่ครับ
ฝันว่าได้ทาสีบ้านเกี่ยว
บ้าน
อืม
กับบ้านเลขที่
มีแต่ทาสีบานนี่ล่ะ
เกี่ยวกับบ้านเลขที่
ค่ะ
คันถามเป็นแปลเอากับพระล่ะครับพ่อเทือง
แปลกับพระ พระก็เป็น8แล้ว
เออ
ครับ
เน้น 2
เราคิดว่าจังซั่นเนาะ
<laughs> พอเที่ยงเขาเอาไป
แปดเณรสอง
รวมกันเป็นสาม รวมกันก็เป็นสาม
เป็น 3
เป็นจังไดแล้วมันบ่ฮู้ไปบ่หัน
กากับบ้านเลขที่น้ำเนาะครับเนาะบ้านเลขที่163นี่เพิ่นก็บ่ให้ทาสีแดงเนาะ163
มันบ่ฮู้ ตัวน่ะ
แต่ว่าสรุปแล้ว
เนี่ย
กลุ่มเฮือนประตุยก็ได้ท่าสีแดงอีหลีเพิ่นซื้อมาอีหลี
บ่คันได้มันบ่คันได้ซื้อมันหูเมื่อ
บ่ในความฝันน่ะแหม
ความฝัน
ก่อน
อ๋อ
เออ
โอ้
เอา 823 นำนะครับ
มันหูเมื่อก่อน บ้านนี้ไก่มันก็ขันติล่ะบัดฟังแตะไก่มันขันไก่ขันแล้วก็ลูกโดดตีสี่
อันคนจะแก่งอยู่ดิ
มันเป็นจังซั่นได้เนี่ยบ่ได้ฝันเด้อนี่
อันนี้ความจะแกล้ง
โอ้
เป็นจังซั่นบ่ได้ฝันหลายเทื่อหรอกฝันเทื่อเดียวแล้วก็แล้วเลยฝันไป
ครับผม
แต่ว่าเพิ่นสี่ใส่แต่เฮือนบอกง่ายๆซะเพิ่นบ่ได้บอกตัวเลข
สองมื้อสามมื้อ เออเราขี่รถไป บ่ได้บอกเด็กเอาของเด็กบ้านมันก็อยู่สนอไปแล้วก็ขี่กายมันสินะว่าเอ้าเฮือนซะมาบ่งามแต่ว่าซั่นมันรูปเปลือกสีเก่าว่าซั่นซื้อเอาสีใหม่มาทาหน่อยอามทาบัดตกกะว่า
ครับ อืม อ๋อ
รวยคันห้อยกะบางสิอยู่
อืม
กะว่าอยู่
ก็ได้ว่าอยู่
เนี่ยว่าอยู่ด้วยคันห้อยว่าซั่นพ่อใหญ่แล้วว่าเฮ้ยตีเสียเด้อได้
ครับ
ครับผม
ครับ
หูเมือเลย
จะให้ก็หัวเมือนตัวกระลูกกระตัว
โอ้ครับผมครับ
กระเทิงไปลาลูกกระดูกเนาะบัดตาตีจีกะพากันลูก
บ้านเลขที่ประตุยตัวใดก็ครับบอกให้ FC เพิ่นได้ฟังอีกเนี่ยครั้งหนึ่ง
ยังมา 163
163
เออ
ส่วนตัวประตุยเองมักบ่เลข163หรือว่ามีตัวเลขที่ประตุยชื่นชอบอยู่แล้ว
มักอยู่ หวดพหันกระสือลอตเตอรี่
หมดหันก็ถือรถ
ก็ฝันเกี่ยวฝันว่าหันมันบ่ออกการสิออกหวดนี่บ่จัก
อืม
มันก็ฝันแมนอยู่แต่ว่ามันเอาบ่เป็น
ครับ
ก็เด้อฝันว่าเขาเจ้าหามโลงมาหามโลงมาเป็นหยังเจ้าขึ้นแต่เฮือนคอย
อืม
งวดหนึ่งหัน
หามโลงมา
เออหวดมาหันก็คือปาวันสิออกเด็กบาทก็ไปซื้อใบลอตเตอรี่ใบหนึ่งมันพันบ่ออก
บ้านเลขที่ ตัวใดล่ะครับหามโล่งขึ้นแต่กี้
มันก็ออก14นั่นติ
งวดบ่ โอ้41ว่าหั่นครับ
เอ
โลงก็สี่
อ 41 มังหัน
แล้วลง 4
เฮา
แม่น
เออก็เปะให้ไอ้ฟังแล้วว่าแม่นมันสิเป็น04บ่บางสัญญาอีนั่นนะว่า
ลงอันหนึ่ง ครับ เอาเดี๋ยวเจ้าสิครับพ่อเทืองให้คุณแม่แปลพระให้นะครับคุณแม่
เปะพระมันจังได๋แล้ว
พระ
ฉันเห็นดอกตะเกามันมีแต่แปดได้
สามองค์นี่ 8กับหยังครับเป็นเลข 2
แปดจักแปดอิหยังแล้วบ่ฮู้จัก
8 หยังครับคุณแม่
มันสิเป็นแปดอิหยังล่ะเนาะ
8หยังครับ8หยัง
<laughs> มันสิแปดอิหยัง <laughs> อ้าวก็แปลว่าถูก
สองไอ้นี่นสองบ่
เออมันสิเป็น
นี่สอง
นี่นสองครับ
จังสัตว์ซะบ่
เป็นจังไดครับคุณแม่
มันสิเป็นจังสัตว์ซะบ่เด้
เอาถือให้เพิ่นเบิ่งนะครับตามที่บ่าวแอมเราทง เขียนให้ครับถือให้นะครับ
เออมันสิเป็นจังซี่แล้วเด้
บ่ได้เขียน
เอาหงายขึ้นมาหงายขึ้นมาครับ
นี่ล่ะ
หงายขึ้นมาครับ
ง่ายคือจังไดง่ายจังสิบ่
แมนเอา
อันนี้
ยกขึ้นอีกป้า
ครับบัดนี้เบิ่งบ้านเลขที่ครับ
บ่ได้เขียนงวดใส่
บ้านเลขที่163งวดวันที่16สิงหาคมพศ 2567ครับ
มันสิไปจัง เด้
พระนี่ก็8พระสององค์ครับร่วมกับนี่แหละก็เป็น3กับ823เนาะครับพ่อเที่ยง
แมน
มันสิเป็นจั่งซั้นบ่จัก
ครับบ่าวเที่ยงครับผมทองมี
แมน
สิไป
สามดาว
ครับมีอยู่บ้านเลขที่แล้วก็
จั่ง คือมันสิเป็น
พระครับเณรครับ
8
ครับ
836ไปจั่งซั้นบ่
836
เป็นจังได
836ไปไหนอีก
เป็นจังไดว่า 836ป้าตุ๋ย
จักมันคิดว่ามันคิดเอามาเขียนใส่
โอเคเอาเขียนเขียนเขียนใจเขียนใจครับ
อาเขียนอีก
มันคิดไป
เติมเติมกัน
โอ้ป้าตุ๋ยคิดว่ามันอาจจะเป็น836
ว่า
ครับ
คิดไปว่า
โอ้
มันเป็นจังไดพระนี่
836
พระนี่คิดว่ามันเป็นมันแปดแปดแปดเออเป็นแปดอะบาทนี่อัน
เป็น 8
เพราะว่าจับใส่กับบ้านเลขที่วะ
คือสิแปด
เนี่ยเจ้าเทวันที่836
นี่ล่ะมันสิเป็น836นี่ล่ะเลขนั่นมันสิไป
836
ครับ
เพราะว่าบ้านเลขที่เป็น163เนาะ
เออ
163
ครับ
เออ
แม่น
แต่มันก็ใกล้เคียงกันเป็นเลขผิดกันแต่
ใกล้เคียงครับ
เออ
ว่า1กับ8ได้ครับท่านผู้ชม
แม่นอยู่
จากบ้านเลขที่163เป็น 836
แม่นอยู่ มันก็เป็นไปจั่งซั้นก็ได้
เพราะว่า
ครับ
เนาะ
มีน้ำพระเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของแม่ตุ๋ยครับเลข3ตัวครับ823 823ครับหรือว่า836 836เนาะครับเนาะบ้านเลขที่163บ้านเลขที่163ครับ FC งวดวันที่16สิงหาคมพศ2567ครับขอให้มีโชคใหญ่กับแม่ตุ๋ยเนาะครับ FC เนาะมั่นใจครับ FC บ้านเลขที่นี่ครับให้ตัดเลนครับ FC 3663ครับ FC เนาะแล้วก็163ครับสำหรับคลิปนี้เบาแอมเราทงกับศิลา FC ไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่อย่าหันเพิ่งไปใส่ FC มื้อนี้เบาแอมเราทงมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถูกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถูกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ